ไปหาก๊อฟปะ ไปหาก๊อฟ
เพิ่งเปลี่ยนอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้หนูถ่ายคลิปหนูก็เลยลอง
มันเป็นแบบไซส์ ไม่เลือกไม่ เข้าใจมันมีไซส์แต่ว่าไปซื้อมามันใส่ไม่ได้ มันแบบ
อันนี้คือบรรยากาศหลังเวทีนะคะ คือ ทีมแฟนคลับคือมารอ มารอถ่ายถ่ายรูปกับน้องเออกับน้องกับพี่นะกับซอเรานะคะ หนูไม่ได้ไลฟ์นะคะหนูไม่ไลฟ์จนจบงานนะคะหนูเพิ่งเริ่มไลฟ์ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเป็นไลฟ์กลุ่มปิดนะคะเราไม่สามารถไลฟ์ให้ดูได้นะคะ คนที่เข้าดูได้วันนี้คือคนที่ซื้อตั๋วเข้ากลุ่มแล้วนะคะอยู่กลุ่ม อี พี หก เราไลฟ์วันนี้ไลฟ์ในกลุ่ม อี พี หก นะคะ อันนี้คือ ทีมทัพ support นะคะทีมไฟค่ะ <laughs> จากพี่เจืองแล้วก็พี่หยกของเรานะคะ อันนี้คือ แฟนคลับมา แฟนคลับมารอ ถ่ายรูปกับซอของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ บรรยากาศสดๆด้านหลังเวทีเรานะคะ